สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาทำขนมกล้วยหอมนะคะ สำหรับคนที่เมืองไทยก็มีกล้วยน้ำว้าก็ใช้กล้วยน้ำว้าสุกงอมนะคะ อันนี้ใช้กล้วยหอมสุกงอมนะคะสี่สี่ลูกด้วยกันค่ะ แล้วก็จะมี แป้งข้าวเจ้านะคะ สองถ้วย แล้วก็แป้งมันนะคะหนึ่งถ้วย น้ำตาลหนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็มะพร้าวทึนทึกหนึ่งถ้วยนะคะแต่ถ้าเมืองไทยมีมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมขูดเนื้อมะพร้าวน้ำหอมนะคะ จะดีมากเลยค่ะ แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวอีกส่วนหนึ่งเอาไว้โรยหน้าตอนที่จะจะนึ่งนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ แล้วก็กะทินะคะ ทีนี้ก็จะมาผสมนะคะ จะใส่ทุกอย่างลงไปใน ในชามผสมเลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย น้ำตาล เกลือนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ ทีนี้ก็จะมาขยำนะคะ ในระหว่างที่ขยำนะคะ ก็จะ ทยอยหยอดกะทิลงไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อน้ำตาลจะได้ละลายดี นะคะ หยอดกะทิไปเรื่อยๆทยอยใส่ไปเรื่อยๆขยำไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ จะมีเนื้อกล้วยหยาบๆก็ไม่เป็นไรนะคะ เวลาเรากินเราจะได้มีความรู้สึกว่า โดนเนื้อกล้วย มันจะได้อรรถรสของ ขนมกล้วยเนาะ ที่สักหน่อย นะคะ ประมาณนี้นะคะ เนื้อกล้วยหยาบๆไม่เป็นไร ก็ใส่อันนี้ลงไปหน่อย ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่เนื้อมะพร้าวนะคะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้ทั่ว ถ้าเป็นเนื้อมะพร้าวหอมนะ เนื้อมะพร้าวหอม จะเลิศมากเลยนะ แต่เมืองนอกไม่มีไง ก็เลยต้องใช้เนื้อมะพร้าวแบบนี้ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ทำหลายรอบละ ชอบกันทุกคน เนี่ยค่ะ ทีนี้ก็จะมาเทใส่พิมพ์นะคะ ขนาดพิมพ์ที่เตรียมไว้วันนี้ก็ยี่สิบสองนิ้วนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ อยู่เมืองนอกอะไรก็ต้องดัดแปลงเนาะ เพราะว่าใบตองไม่มี จะมาเย็บกระทง ก็ใช้วิธีนี้ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว มะพร้าวที่เหลือ ก็จะนำมาโรยด้านหน้านะคะ ใส่เกลือลงไปนิดๆนะคะ เพื่อมะพร้าวจะได้มีรสชาติ ไม่จืด จืดมัน อันนี้จะใส่เกลือลงไปแล้วเขาก็จะมีเค็มๆมันๆ เวลา เวลากินก็จะ อร่อยไปอีกแบบนึง อร่อยแบบขนมไทยๆเนาะ จะมีตัดความหวานมันด้วยเกลือ อร่อย นะคะ ตอนนี้ซึ่งก็ เตรียมไว้แล้ว ตั้งเตาไว้แล้วด้วย เสร็จแล้วก็จะนำไปนึ่งนะคะ เกลี่ยให้ทั่ว โอเคค่ะ เดี๋ยวนำไปนึ่งกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะนึ่งไปสักประมาณ สักประมาณยี่สิบห้าถึงถึงสามสิบนาทีค่ะ แล้วแต่ความหนาของถาดนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูอีกทีว่า สุกแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ น่าจะสุกแล้วล่ะ เพราะว่า นึ่งมาเลยสามสิบนาทีละ แข็งๆหนึบๆอย่างเงี้ย สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้เย็นแล้วค่อยตัดนะคะ